สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใด มาดามขออนุญาตชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญ <coughs> เกี่ยวกับด้านใด <coughs> ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ ราชา ราชาถ้วย ราชาถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงของการมีเสน่ห์ของชาวราศีธนูนะคะ หรือลัคนาธนู และชาวราศีธนูเองช่วงนี้เป็นอาจจะมีอาจจะกำลังคิดอยากที่จะทำอะไรหรือลงมือทำไปแล้ว หรือกำลังทำอะไรอยู่แล้วกำลังรอความสำเร็จนะคะ หรือบางคนก็อาจจะจะรอการลงมือทำในบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนก็อาจจะรอการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้น จะมีเกิดขึ้นได้ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจหรือคิดไว้มันจะได้ แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่ในตอนนี้นะ ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่ง รอโอกาสอีกสักนิดหนึ่งกำลังจะมาถึง อาจจะเป็นในช่วงสักเดือนตุลาก็ว่าได้นะ ที่ถึง ที่ถึงจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องรอคอยอีกสักนิดหนึ่ง ไม่ใช่ในระยะเวลาใกล้จนเกินไป แต่ก็ไม่นานจนเกินรอนะคะ อยู่ประมาณ อันนี้มันก็สิงหาละ เข้าไปจะกลางเดือนละ น่าจะประมาณไป เอ่อ ประมาณช่วงตุลานะคะ น่าที่จะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่คิดไว้ก็จะประสบความสำเร็จ หรืออาจจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น หรือบางคนก็อาจที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนก็รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็จะได้เจอกันในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ Devil Devil เขาบอกว่าใครที่รอคอยความรัก ในช่วง เอ่อ ก็ต้องบอกว่าใครที่รอคอยความรัก ใครที่มีเรื่องความรักนะคะ เป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ คุณอาจจะไปพบปะเจอเจอหรือพูดคุย อาจจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ คบหาพูดคุยกับชาวต่างชาติ เป็นช่วงจังหวะที่ต้องรอเวลาสักนิดหนึ่ง เขากำลังจะเดินทางมาหา น่าจะอยู่ประมาณช่วงตุลานะคะ ส่วนเอ่อถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องการงาน เขาบอกว่าทำงานอะไรก็ตาม ให้ตั้งใจทำแบบเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายกับสิ่งที่คุณทำแล้วจะประสบความสำเร็จ ถ้าถ้ารอคอยเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนแน่นอน แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้ น่าจะเป็นช่วง ไตรมาสสุดท้ายอย่างเช่นประมาณช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ส่วนบางคนอาจจะมีโครงการของการลงมือทำอะไรไปในบางสิ่งบางอย่างแล้ว จะประสบความสำเร็จไหมสำเร็จ แต่ยังไม่ใช่เดือนนี้ แต่สำเร็จแน่นอน มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงแน่นอน เพียงแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลารอคอยสักนิดนึง และที่สำคัญต้องทำงานแบบเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายกับมันนะ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังซะ จะประสบความสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืองานประจำใดๆก็ตามนะคะ ไพ่ใบต่อมา <coughs> ได้ไพ่สองถ้วย ต้องบอกเลยชาวราศีธนูช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ย อะไรก็ไม่เท่ากับเสน่ห์ เสน่ห์แรงมาก จะมีคนเข้ามาแต่คนที่เข้ามา ถ้าคุณเป็นคนโสดจะเจอคนที่อายุมากกว่านะคะ จะมีเอ่อมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กัน มีโอกาสที่จะคบหากัน แต่จะเจอคนค่อนข้างเจ้าชู้ เจ้าชู้ด้วย ขี้หึงขี้หวงด้วย เพราะฉะนั้นจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของค่อนข้างชัดเจน แต่ถ้าถามถึงเรื่องงานมีเกณฑ์ที่จะลงทุนร่วมหุ้นกับคนที่คุณรักกับคนที่คุณไว้วางใจ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าแล้วใบต่อไปจะบอกอะไรต่อ จะดีหรือไม่ดีในด้านไหนนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เอ่อ Temperance เขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องงาน งานจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หรือบางหรือบางคนนะ ชาวราศีธนูบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายองค์กรนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนถ้าเกิดว่ามาถามถึงเรื่องความรัก ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องความรักอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนคู่ ใครที่มีคู่ ใครที่มีคนเคยพูดเคยคุย เคยคบหาอยู่ อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันเจอคนขี้หึงขี้หวง เรารู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจไม่เป็นตัวของตัวเอง ช่วงเดือนสิงหาคมนี้มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนคู่เกิดขึ้น แล้วคุณจะเจอคนที่ คุณรู้สึกว่าเออ perfect ที่สุดในชีวิตคุณละ ดีกว่าคนเก่าๆที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าตัวเราต้องหยุดนะ ต้องหยุดความเจ้าเสน่ห์ลงบ้าง ถ้าคุณไม่หยุดความเจ้าเสน่ห์ลงบ้าง คุณก็จะแสวงหาคน ต่อไปอยู่เรื่อยๆ มันก็จะเป็นการที่เรียกว่าเปลี่ยนคู่อยู่เรื่อยๆ ไม่รู้จักจบสิ้นได้นะนะคะ ส่วนชีวิตของถ้าอยากจะรู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าสำหรับชาวราศีธนูก็มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ใครที่ชีวิตรู้สึกมันดูแย่ๆ มันดู drop ๆไปในช่วงสิงหาคมนี้มันจะเปลี่ยนไปดีกว่าเดิม ส่วนใครที่ดีที่คิดว่าดีอยู่แล้ว เดือนนี้จะดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรชาวราศีธนูบ้าง ไพ่ใบต่อมาได้โอ้ Emperor Emperor ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคนเนี่ย ไม่ใช่บางคนน่ะ ถ้าคุณมีความกระตือรือร้นต้องพูดแบบนี้ ถ้าคุณมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา ขยันเรื่องการทำมาหากิน คุณก็จะประสบความสำเร็จ Emperor เขาบอกว่าก้าวหน้าก้าวไกลได้เหนือคนอื่น ไม่มีใครมาเทียมคุณได้นะ เพราะคุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม พูดเก่ง พูดจาหวานล้อมได้ดี มีคนเชื่อถือ มีอำนาจวาสนาบารมีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคำพูดของคุณจะพูดอะไรออกไปก็ตาม มันจะเป็นคำพูดที่ดูดูเด็ดขาด ดูน่าเชื่อถือ แล้วคนก็จะยำเกรงในคำพูดของคุณด้วย ถ้าพูดตัดสินหรือว่าพูดเอ่อชี้แนะอะไรไปปุ๊บเนี่ย คนก็จะโอเคกับคำพูดคุณมากที่สุด แต่ถ้าถามถึงเรื่องตำแหน่งงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไปในตำแหน่งสูงๆด้วย ชีวิตมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าใช้ระยะเวลาในการรอคอยสักนิดนึงนะ อย่าใจร้อน อย่าใจเร็วด่วนได้มากเกินไปว่า เอาไหนว่าพูดว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันก็น่าที่จะต้องได้เดือนนี้ เดือนนี้มันยังไม่ใช่เดือน ไม่ใช่เดือนของเรา เพียงแต่ว่าไพ่ขึ้นมาเตือนไงว่า ไพ่ขึ้นมาบอกให้คุณเตรียมตัวล่วงหน้าว่า เออ ถ้ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เราควรเตรียมตัวแบบไหน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปตั้งเป้าว่า เออ มันต้องได้เดือนนี้ไม่ได้ มันก็จะรู้สึกผิดหวัง แต่จริงๆแล้วมันได้ แต่มันเลื่อนออกไปเท่านั้นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมา จะมาพูดถึงเรื่องความรักก่อน ถ้าพูดถึงเรื่องความรักน่ะ ถ้าคุณ เอ่อ คบหาสมาคมอยู่กับคนที่มีอายุมากกว่า คุณจะเจอคนที่ดูดีมีฐานะนะ สามารถ support ชีวิตคุณได้ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ วางอำนาจกับเราไปสักนิดนึง ไม่ชอบให้เราอะไปไปข่มเขา แต่เขาอาจจะข่มเรา แต่เขาสามารถดูแล support ชีวิตคุณได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ อัศวินไม้เท้า อัศวินไม้เท้าเขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เดือนสิงหาเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่เฉย ไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง มีเรื่องมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นการเดินทางที่อาจจะไปติดต่องานติดต่อธุรกิจ ไม่ใช่เป็นการไปเที่ยว อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานซะมากกว่าเรื่องเที่ยวนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ แล้วเป็นการที่เรียกว่า มีความกระตือรือร้น ต้องมีความกระตือรือร้นมากๆนะสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู หรือบางคนอาจที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปไปต่างประเทศ แต่ก็เป็นการไปที่เหมือนไปเที่ยวแต่จริงๆแล้วคุณไปดูช่องทางบางอย่าง ที่จะทำให้คุณมีโอกาสได้มากยิ่งขึ้น ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้เขาบอกว่า คุณจะทำอะไรก็ตาม มันจะเป็นการที่เรียกว่าท้าทายความสามารถของตัวคุณเอง มันเป็นงานที่มีความสามารถเฉพาะทางของคุณ และเป็นการท้าทายความสามารถที่คนจะมองเห็นความโดดเด่นในความสามารถเฉพาะตัวของคุณด้วย ไพ่ใบต่อมาได้สามเหรียญ สามเหรียญเขาบอกการงานดีนะ มันก็เหมือนอย่างที่มาดามพูดไปเมื่อกี้เลย การงานดีแต่ต้องเป็นการงานที่มีความสามารถเฉพาะตัวของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในแต่ละคนนะคะ แต่ละคนคุณอาจจะมีความสามารถในเรื่องด้านหน้าที่การงานที่แตกต่างหลากหลายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นราศีธนูไม่ได้มีแค่คนสองคนบนโลกใบนี้ ใครที่ทำงานด้านไหนแล้วมีความชำนิชำนาญในด้านใด ศึกษาเรียนรู้ด้านนี้มา อุ๊ยไม่ได้ทำงานตรงสายเลย คุณในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ย คุณหางานที่ตรงกับสายงานของคุณ สายงานที่เฉพาะทางของคุณน่ะ จะโดดเด่นมาก ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสมีช่องตา ช่องทางในการทำมาหากินได้มากยิ่งขึ้น และจะมีลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นด้วย ใบต่อมาได้สาม สามเหรียญ เอ้ย สามถ้วย สามถ้วยเขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่อาจจะทำอะไรลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงก็ได้นะ หรืออาจจะลงทุนร่วมหุ้นกับกัลยาณมิตร อาจจะเป็นการลงทุนร่วมหุ้นเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจที่คุณถนัดนะคะ อาจจะเป็นความถนัดเฉพาะทางของคุณ หรืออาจที่จะเป็นการ หาคนที่มีความถนัดเฉพาะทางที่เหมือนเหมือนกันมาลงทุนร่วมหุ้นด้วยกัน ถามว่าดีไหมประสบความสำเร็จไหม ชีวิตเปลี่ยนแปลงแน่ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มันก็ย่อมที่จะต้องประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่าในช่วงแรกๆมันยังมองไม่เห็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ค่าตอบแทน หรือว่าผลประโยชน์ที่จะได้รับนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าการทำมันดูราบรื่นขึ้น เพราะช่วงแรกๆอ่ะมันยังไปมองหาผลประโยชน์น่ะ ยังไม่ได้ด้วยกันทุกคนแหละ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สองไม้เท้า สองไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่าทำอะไรเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์เพิ่มเติมด้วยก็จะดีนะ สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะคะ หรือบางคนก็อาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก หรืออาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือมีการติดต่อต่างประเทศ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศได้นะคะ สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเป็นช่วงที่เรียกว่ากำลังมองหาโอกาสที่จะก้าวหน้าก้าวไกลให้มากกว่าเดิมเพียงแต่ว่ายังยังมีความระแวงอยู่บ้างว่า อืม ถ้าเราจะทำอะไรที่มันก้าวล้ำออกจากเส้นเดิมไปเนี่ย มันจะปลอดภัยไหม มันจะดีไหม กำลังพิจารณากำลังดูอยู่ กำลังตัดสินใจ เพราะฉะนั้นมาดูไพ่ใบต่อมา จะบอกให้ เอ่อ บอกถึงการที่เรียกว่า คุณอาจจะตัดสินใจช้า หรืออาจจะมีความรอบคอบ แต่เป็นเพราะว่าคุณเป็นคนรักครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ย ชาวราศีธนูสามารถที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ แล้วใครที่มีเรื่องความรักเข้ามา ใครที่โสดอยู่ เขาบอกว่าในช่วงเดือนสิงหาคมถ้ามีคนเข้ามา อาจจะคนที่เข้ามาเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไป อยู่จังหวัดที่มันเป็นเกาะ แล้วก็อาจจะรอเวลาที่จะมาพบปะเจอเจอกันมา มาพูดคุยกัน มาดูดูตัวกัน มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และถึงขั้นลงเอยแต่งงานกันได้นะคะ สำหรับบางคู่ แต่บางคู่ก็อาจที่จะยัง ยังไม่ถึงเวลา แต่บางคนก็ถึงเวลาที่จะได้แต่งงานแล้วก็มีนะคะ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ ราชาดาบ ราชาดาบเขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่ เหนื่อยหน่อยนะ ต้องสู้ต้องลุยต้องลงมือทำงานด้วยตัวเอง ทำควบคู่ไปกับลูกน้องบริวารได้ด้วยยิ่งดีนะคะ เป็นช่วงที่มีอำนาจวาสนาบารมี จะทำอะไรก็จะมีลูกน้องอยู่ใต้อานัตเชื่อฟังเราเพียงแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยต้องปกครองดูแลลูกน้องใต้อานัตด้วยการที่รู้จักว่าใช้ทั้งพระเดชและพระคุณ อะไรที่มองข้ามได้ก็มองข้ามไปบ้าง ถ้าเกิดว่าเขาทำงานให้เราเนี่ยเขาทำดีมีความขยัน แต่บางครั้งบางทีเนี่ยเขาอาจจะมี มาสายบ้าง เพราะว่ามีธุระจำเป็นจริงๆ เราก็ต้องหยวนหยวนยอมยอมที่จะอย่าไปตรงไปซะหมดทุกอย่าง บางสิ่งบางอย่างหยวนได้มองข้ามได้ ก็มองข้ามไปจะทำให้ลูกน้องบริวารรู้สึกว่าทำงานอยู่กับเราแล้วมีความสุขมีความสบายใจ มันจะทำให้เราปกครองลูกน้องได้อย่างดีกว่าที่เราจะใช้แต่พระเดชที่จะต้องตรงตามกฎตามระเบียบมาสายหักเงินทำดีไม่ได้อะไรเพิ่มเติมแบบนี้มันไม่โอเค เขาก็จะคิดว่าโอ้ทำดีทำโอให้บางทีก็อ่ะโอฟรีซะนี่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำโอเขาทำดีงานเราเสร็จเร็ว เราก็ควรที่จะมีรางวัลปลอบใจให้กับคนขยันบ้าง แต่ถ้าใครที่ไม่ขยันก็ต้องดูเปรียบเทียบกันด้วยนะ ไม่ใช่คนไม่ขยันก็ได้ คนขยันก็ได้ ไอ้คนขยันนะมันจะหมดกำลังใจนะคะ ในช่วงนี้เขาบอกว่า เป็นช่วงที่เหนื่อยกับเรื่องงานหน่อยนะคะ โฟกัสเรื่องงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูจะเน้นเป็นเรื่องงานมากกว่าเรื่องความรัก แต่เรื่องความรักก็เข้ามาปัวเปียกับชีวิตคุณ แต่สำหรับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงนี้อยากจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบก็คือคนที่ไม่มีลูกก็อยากมีลูก แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำลูก เพราะว่ายุ่งอยู่กับงานนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ แปดเหรียญ แปดเหรียญเขาบอกว่างานเยอะ งานล้นมือ งานดีมากเลย ต้องบอกก่อนเลยชาวราศีธนู งานเยอะ งานล้นมือ งานดีมากเลย ทำให้ทันก็แล้วกันนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง อาจจะต้องมีคนมาร่วมทำด้วย เพราะทำคนเดียวอาจจะทำไม่ทัน ดังนั้นก็ต้องทำงานแบบรู้จัก ผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนปลนเป็นจะทำให้คนที่อยู่ด้วยคนที่ช่วยงานเราหรือร่วมงานกับเรา เขามีความสุขในการทำงาน ผลงานก็ออกมาดีงานเราก็จะสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้มาดูไพ่สรุปใบสุดท้าย ไพ่สรุปใบสุดท้ายได้สิบเหรียญ สิบเหรียญเขาบอกว่าการงานดี การเงินอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวก็สมบูรณ์แบบไปด้วย ใครที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ของการมีครอบครัว ใครที่ทำงาน เอ่อ ใครที่ทำงานประจำ อ่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงว่าสิบเหรียญเนี่ย ถ้าจะมามองถึงว่าการทำงานในระบบ เอ่อ กงสีก็ได้สำหรับใครที่ทำงานประจำ ต้องบอกว่าใครที่ทำงานประจำอยู่บางคนอาจที่จะอยากออกมาเปิดกิจการ หรือทำธุรกิจส่วนตัวที่ทำแบบเป็นกงสีสามารถที่จะเป็นงานที่ต่อยอดชั่วลูกชั่วหลานได้เลยทีเดียวทำให้ครอบครัวมีความสุขมากยิ่งขึ้น หรือบางคน บางคนอาจจะรับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่ หรือบางคนคุณพ่อคุณแม่รับช่วงต่อมาจากปู่ย่าตายายของเรา แล้วสืบทอดมายังรุ่นเราก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นคุณเป็นรุ่นหลานเนี่ยก็อาจที่จะคุณอาจจะได้ลูกน้องหรือว่าคนเก่าคนแก่ที่คอยช่วยดูแล support คอยแนะนำคุณในเรื่องงานได้นะคะ จะเจอลูกน้องเจอบริวารที่ซื่อสัตย์ไว้วางใจได้ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายศพ เอ่อส่งต่อมาจนถึงคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแลมาเป็นคนเก่าคนแก่ พอจะรู้ช่องทางในการทำธุรกิจก็จะแนะนำคุณต่อหรือบางคนต้องบอกว่าหรือชาวราศีธนูบางคนก็อาจจะเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจเองเลยนะคะ ก็สามารถส่งต่อให้ได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียว เรียกว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี้ยชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู เป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แล้วก็เป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะคะศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีในช่วงนี้ก็ดูไม่มีนะ ดูที่จะแพ้ภัยหรือว่าแพ้อำนาจวาสนาบารมีของตัวของตัวคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นจัดว่าดีดีในทุกอย่าง ทีนี้ถ้ามาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงดีนะสำหรับเอ่อวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน ก็จัดว่าแข็งแรงดี แต่ถ้าคนที่อายุมากแล้วนะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวอันนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะถือว่าโอ้โรคโรคประจำตัวหาย มันคงไม่หายแต่ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรที่จะน่าเป็นห่วงนะคะ ส่วนเอ่อถ้าบางคนอายุเยอะแล้วไม่แน่ใจกรรมพันธุ์ที่บ้านมีว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็ไปตรวจดูอย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจเราควรต้องตรวจดูเผื่อเราเพิ่งเริ่มเป็นหรือถ้าไม่เป็นเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยตอนนี้ค่าเลือดเอ่อ ค่าเลือดของเราเนี่ยตัวไหนที่มันเออเริ่มเริ่มที่จะผิดปกติไหมแต่ผิดปกติแบบเรียกว่ายังควบคุมได้ยังไม่มีปัญหาแต่แค่เพิ่งเพิ่งเริ่มผิดปกติเล็กๆน้อยๆมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถระมัดระวังตัวได้มากยิ่งขึ้นทีนี้เรามาดูการเสริมพลังบวกรับพลังบุญเพื่อให้ชีวิตมันเฮงปังมากยิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีธนูนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ใบแรกเขาบอกว่า ให้ซื้อทองหยอดกินหรือให้แฟนกินก็ได้ในวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีทองหยอดนะเราไปซื้อที่ในเซเว่นก็ได้นะคะในเซเว่นน่ะมันจะเป็นแค่เพียงเม็ดเล็กๆกินในวันอาทิตย์วันอาทิตย์จะกินหนึ่งเม็ดก็ได้หรือจะกินหกเม็ดก็ได้ตามกำลังของวันอาทิตย์เพื่ออะไรวันอาทิตย์ปีนี้มันเป็นอุบาทเพราะฉะนั้นนะอุปสรรคติดขัดมีอยู่บ้างไหมถ้าไม่มีคนมาเป็นอุปสรรคติดขัดคุณนะก็ระวังเรื่องสุขภาพนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ได้หรืออาจจะมีศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีแต่มันไม่เปิดเผยตัวให้เรารู้อะแต่คอยทำลายชื่อเสียงเราอยู่เพราะฉะนั้นเรากินเนี่ยทองหยอดเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อทำให้เราเนี่ยรู้จัก เออเราถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าใครคิดร้ายคิดไม่ดีกับเราเนี่ยบางทีเราอาจจะเป็นคนที่พูดตรงพูดแรงพูดขวานผ่าซากมันอาจจะทำให้เราเนี่ยพูดจาดูหวานดูหวานขึ้นดูอ่อนน้อมถ่อมตนขึ้นแต่ว่าทรงไว้ซึ่งอำนาจวาสนาบารมีนะมันเป็นการที่กินทองหยอดเพื่อที่จะไปดับอุบาทซะนะคะอุบาทต่างๆที่ใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเรามันก็จะได้แพ้ภัยตัวเองไปเองจะได้ออกไปจากชีวิตเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคะทีนี้ใบต่อมา ใบต่อมาเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันอาทิตย์หกจบในวันพุธ วันอาทิตย์ก็อย่างที่มาดามบอก มันอุบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดของเรานี่แหละมันจะอุบาทเราอาจจะพูดตรงพูดแรงพูดขวานผ่าซากพูดแบบไม่เกรงใจใครโดยที่บางทีเราก็ไม่รู้หรอกไม่รู้สึกหรอกว่าที่เราพูดไปเนี่ยมันไปเสียบแทงใจคนอื่นหรือมันทำให้คนอื่นเขามองแล้วรู้สึกว่าเราใช้คำพูดรุนแรงเกินไป ตรงเกินไปขวานผ่าซากเกินไปเขารับไม่ได้เขาอาจจะโกรธเขาอาจจะเคืองเราเขาอาจที่จะมีความรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นศัตรูกับเราแต่ก็ไม่ได้แสดงความชัดเจนให้เห็นถึงการเป็นศัตรูเพราะคุณอาจจะมีอำนาจวาสนาบารมีที่ที่เหนือเขาเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำให้มีศัตรูได้จะเป็นดีที่สุดดังนั้นน่ะ ให้สวดพระคาถา ประจำวันอาทิตย์เพื่อดับอุบาท ในวันพุธเพื่อเสริมเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาการคิดการตัดสินใจหรือคำพูดที่มันตรงมันแรงหรือว่าพูดเร็วเกินไปคิดปุ๊บพูดปั๊บโดยไม่ได้ไต่ตรองจะทำให้เราไต่ตรองได้มากยิ่งขึ้นในคำพูดที่เราจะพูดออกไปนะคะไพ่ใบต่อมาใบสุดท้าย เขาบอกว่าให้ปล่อยปลาในวันเสาร์ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาไปซื้อปลาหน้าเขียง จะปล่อย เจ็ด ตัว สิบ ตัว หรือ ยี่สิบ ตัวก็ได้ สุดแล้วแต่กำลังทรัพย์ของผู้ที่เกิดราศีธนูทุกท่านนะคะ คุณอาจที่จะ ซื้อ เจ็ด ตัว สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว ตามกำลังของดาวเสาร์ โทษทุกภัยทายเสาร์อุปสรรคติดขัด การที่จะต้องถูกยืดออกไป ถูกเลื่อนออกไป มันก็คือการติดขัดที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเราไปปล่อยปลาซะทุกอย่างมันจะได้ไหลลื่น มันจะได้แคล่วคล่องว่องไว ทำอะไรได้แบบปราดเปรียวกระฉับกระเฉงรวดเร็วทันใจ การที่จะต้องเลื่อนออกไปรอไปก่อน เลื่อนออกไปก่อน มันจะได้ ถูกมีการเปลี่ยนแปลงว่าให้มันเบาลง แทนที่จะเลื่อนออกไปยังไม่ก็อาจที่จะตัดสินใจรวดเร็วและเร็วกว่าเดิมนะคะ ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ ทำให้เขาต้องพูดยังไงอะ ทำให้เราได้ได้รับ อะไรที่มันเร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น สุดแล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะ แต่ถ้าปล่อยตัวเดียวมันไม่ตรงตามกำลังนะคะ ถ้ามีกำลังทรัพย์น้อยก็ดูปลา ดูปลาหน้าเขียงนะ มันจะได้ได้บุญแรง แล้วก็ได้อานิสงส์ได้ได้กุศลแรงด้วย สักเจ็ดตัวคุณก็ดูตัวเล็กๆหน่อย มันจะได้ราคาย่อมเยาหน่อยนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิด ราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่โคโคโลโนไพ่ออราเคิลทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนแล้วก็มาลงเรียนกันได้ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูมาจองคิวดูดวงได้นะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ